สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภกิจพงศ์สุรักษ์นะครับ
ผมชื่อนาย Natpawarit Oanmankhong ครับ
เราอยู่ระดับชั้น ปวช 3/2นะครับ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมนะครับเป็นตัวแทนของกลุ่มโครงงานระบบแจ้งเตือนการสูบบุหรี่ในห้องน้ำนักเรียนอัจฉริยะแบบเรียลไทม์นะครับ ก็โปรเจกต์นี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ทำนะครับ ก็จะมี Arduino Board Wi-Fi นะครับ ESP 8266 นะครับ แล้วก็จะเป็นสายแพรครับ Jumper Male to Female นะครับสามสาย แล้วก็สาย USB ครับ แล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับควันนะครับ แล้วก็ส่วนตัวจ่ายพลังงานนะครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับ อันนี้ใช้เป็น power bank นะครับผม ส่วนวิธีการทำงานของระบบนะครับ ก็คือ เมื่อเราจ่ายไฟเข้าตัวของ Arduino Board แล้วนะครับ ระบบก็จะทำงานนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะทำการตรวจจับควันนะครับผม เมื่อเซ็นเซอร์สามารถตรวจจับควันได้นะครับ Line Token ก็จะทำงานนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนมายังระบบ Line นะครับ พร้อมกับระบุสถานที่แล้วก็วันเวลานะครับ ที่ตรวจพบควัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูการทำงานของระบบเลยครับผม นะครับ เราก็จะใช้เป็นควันธูปแทนจากควันบุหรี่นะครับจำลอง นี่ครับ
อันนี้เวลาบ่าย 2:37นะครับผม อันนี้แจ้งเตือนมานะครับ 37
เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ